สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกผู้ทุกคนคุณแม่พรแสวงอีภาคเขาสวนอีกแล้วเด้อกำลังจะไปค่ะ คนขับรถของคุณแม่ผู้เก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ไปอัน ไปเบิ่งอันต้นใหม่
หมดแล้วสักที่
บ่แล้ว
ฉีดช้า
บ่แล้วยักเทื่อว่าสั่น
ตานี้ เออหมดแล้วสักที่
กำลังไปอันพี่น้องนี่มักเกาหลักของคุณแม่มันแตกของมันเป็นจังซี่พี่น้องนี่คุณพ่อเอามาให้เบิ่ง ได้พอเอามาเบิ่งเบิ่ง
นี่ก็คั่วกินได้เลยใช่ไหม
อันนี้พูดมื้อดีว่าคุณแม่ มื้อนี้เขามาสวน เก็บหมักเกาหลักมาหน่วยหนึ่ง
ของจีนนั่นแหละเขามาจากประเทศจีน
ที่นี่มันมันแตกนี่เด้อพี่น้องเด้อสิให้เบิ่ง
ผมเข้าใจว่ามันเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้เลยเอามันอยู่เป็นควัก
อืม เออเบิ่ง
เนอะมันเป็นควักเขาเรียก
แกะออกมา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 ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
เอาไปแกงเอา
อืม
ใครไม่มีฟันจะกินยากสักนิดนึง ถ้ามีฟันแล้วเคี้ยวกินกัน
เออนี่คุณพ่อแกะหมักเกาหลัก
นี่แก่แล้วยังนี่แก่แล้ว
อันนี้มันต้องเอาให้มันสุกออกต้นมันกระเด็นกระดอนนู่นแหละมันพอดี
คุณพ่อแกะหมักเกาหลัก
มันอ่อนอยู่
อันนี้เอามาบ่มเหรอคะเนี่ย
ที่นี่มือนี่มาหลายคนพี่น้องเขาสวน ตัวเล็กก็มาด้วย ตัวเล็กปิดเทอมยังลูก
ใช่ไหม
ปิดเทอมแล้วใช่ไหมก็เลยตามมาเที่ยว
มาทำงานนะไม่ให้มาเที่ยวนะ
เออ โอเค
ถ้าไม่ทำก็กลับไปเดินกลับเอง
เออนี่คือเกาลัก นี่พี่น้องเกาลักมาแต่เมืองจีนได้ต้นมัน พันมันนะพี่น้องนี่เม็ดมัน พี่น้องเอ้ยนี่ คุณแม่ผ้าให้เบิ่งเนาะ ทีนี้ว่า อันนับดูดิลูกลูกนี้มันได้กี่เม็ดเอานับนับไปเนี่ย เอออ่ะให้ให้น้องเขานับนะลูก อืม อืม นับนับลูกนับ
เก้าเม็ด
ลูกหนึ่งมีสิบเก้าเม็ด อันนี้มันเป็นพันธุ์หายากเนาะ เออทีนี้เอาพันธุ์มันมาแต่ ดั้งเดิมมาแต่ประเทศจีนถึงเราก็จะมาปลูกในประเทศไทย หมักเกาหลักพี่น้องเอ้ยนี่ หมักเกาหลักแตกแล้ว เห็นไหมตัวเล็กเดี๋ยวเราเราคั่วกินกันวะนะอืม เอาทำนี่ละพี่น้องนี่หน่วยมันเป็นจังซี่ได้พี่น้อง อืม
นั่นเขาสั่งอยู่คู่โรงเรียนปัตตุงบันดล
อืม โอเค
เขาสั่งว่าเออพอให้
เขาสวนจะมาถางป่าอ้อย ถางป่าอ้อยเพื่อจะเอาหมักเกาลักมาปลูกพี่น้อง เพราะว่ามันมีต้นเหลืออยู่สามต้นพี่น้อง อัน เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่สิพาย่างไปเอามาให้เบิ้ง คุณแม่จะปลูก เพราะว่าเอามาเมื่อนั้นปลูกว่าท่านได้เบิดนะพี่น้องมีถางป่าอ้อยมองนี่ปลูก เบิ้งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกของหายากอีกแล้วล่ะพี่น้องหน่วยมันเป็นจังซี่พี่น้อง เม็ดมันเป็นจังซี่ค่ะพี่น้อง หน่วยหนึ่งมีสิบเก้าเม็ด คุณแม่ก็จะปลูก บริเวณนี่ คุณแม่มองว่าอีกสักห้าปีคุณแม่จะมีสวนหมักเกาหลักได้พี่น้อง เออตามมาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแห้งเด้พี่น้องขันได้เขามาเบิ่งคุณแม่พรแสวงก็ได้ เออเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กันเนาะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll have to chat right now before I get high. When you can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, you, you.
โอ้ตัดไปยกหนึ่งเมื่อยให้กันพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะเอาก่อนนั้นลง อัน ผลที่ดีการปลูกอ้อย
R three hundred,
อยู่ในแวกนี้
Marshall Summit,
มันดีตรงที่ ว่าดิน
Litty titty, hella tipsy,
ดินมันบ่ดี ดินมัน เป็นหิน
feeling dizzy, gone already, getting cross,
ที่นี่ ต้นอ้อยเขาตัดลงมาแล้วมันเป็นปุ๋ยพี่น้องเขาสามารถจะปลูกมะ
Crazy but not like CeeLo.
ฮุ่งปลูก
Take a foul shot and call it a free throw.
ไอ้พวกผัก พวกหยังที่มัน
Party foul,
โหระพาหยังไกลๆบ้านเท่าไหร่นะพี่น้องคุณแม่จะไป
party foul, help her out,
ตัดก่อนนะ
grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was a lover. Trust. We're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah.
Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really
ผ่านพี่น้อง หลังจากคุณแม่จัดการตรงนี้แล้ว เปลือกอ้อยนี่ มันจะแห้งไปแล้วก็มันจะเป็นปุ๋ยจะปลูกผักได้ในบริเวณนี้ แล้วไอ้ตัวใดที่มัน มันแตกขึ้นมาใหม่ มันจะเป็นพี่เลี้ยงที่ผักบางชนิดก็ต้องการลมนะพี่น้อง ก็จะปรับดินตรงนี้ไว้ปลูกผักเพื่อกิน แล้วก็ปลูกมะเกาลักลงไปในนี้น้ำพี่น้อง เดี๋ยวเจ็บผ้ายางเบิงทางพุ่นน้ำเนว่าจังใดเนี่ยพี่น้อง ไปเบิงคนงาน ปลูกมือวันก่อน เกาลัก สู้บ่ไหวบ่สู้บ่
ดูได้
ไหวบ่
ไหวโพด
มื้อนี้กิจกรรมหยังที่เฮ็ดอยู่หันบอกเพื่อนผู้ชมแน่
ฮะ กำลังถากหญ้าให้ต้นไม้ยางอยู่
เออ
โอ้ยม่วนมื้อนี่แดดบ่ฮ้อน
สู้ เออสู้แม่นบ่
มาเด้อมาเด้อมาซอยกัน
สู้แม่นบ่
ดูได้
นั่นเห็นบ่พี่น้องสู้ยังวะคุณพ่อจักไปอยู่มุมใดอ่ะหลังจากนี้คุณแม่ก็สิพายย่างเบิ่งรวมๆพี่น้องรวมๆกันไปนี่ละนะปลูกมาเก้าหลัก เข้าใจอยู่ดอกว่าปลูกมันบ่ทันได้ติดจังหน่อยติดมันก็สิงามพี่น้องเกาหลักนี่พี่น้องกินใบได้เอามาปลูกพี่น้องมักตูมมาสั้นไม้บางชนิดก็ปลูกยากอยู่อย่างเช่นทุเรียนโอ้ยจะมันยากพี่น้องเลยแต่เพิ่นแตกยอดแล้วอย่าเขาว่าเพิ่นรอดเด้ตายคือกันเด้อืมต้น
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a
นั่งตรงไหนดีวะ พักก่อน พักยกก่อน <laughs> พักยกก่อนพี่น้องพักยกก่อนพี่น้องเมื่อ เต็มหน้าเต็มตา เปียกเบิด เสื้อขาวๆ อัน ตัดต้นอ้อยแล้วคุณแม่ก็จะทำบริเวณต้นมะกรูดพี่น้อง ผักกูด ผักกูด ถอนหญ้าออก จากต้นผักกูด
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free?
ต้นนี้
Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you.
แซ่บ ตำ เนี่ยกินสดๆ
About you, you, you. About you, you, you. Yeah.
ก่อน
R three unit, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks, crazy but not like.
ต้นมะม่วง เฮ็ดอัน เกษตร สไตล์คุณแม่พ่นแสวงพี่น้องอยากเฮ็ดหยัง อยากปลูกหยังลงไปก็ปลูกโลดพี่น้อง เนี่ย อัน มะม่วงไก่กับต้นมะกล้วย บ่มีปัญหาพี่น้อง
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah. R three unit, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this, so rest assured. When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now.
ใบกะเพราผัดเนาะผัดไก่ผัดหมูผัดกะเพรานะพี่น้องคุณแม่ก็ปลูกทิ้งไว้จังซี่ละในต้นกล้วยนี่แล้วเราก็เก็บกินง่ายเลยพี่น้องต้นผักกะเพราแม่อันนี้ก็มะเขือมะเขือพ่วงปลูกไกลๆต้นผักกะเพราปลูกไกลๆต้นกล้วยนี่ล่ะกล้วยก็มีนี่ค่ะพี่น้องมองนี่กะต้นผักกูดกินกับตำบักหุ่งได้ยอดมันตำบักหุ่งยอดสดๆนะพี่น้องเบิดมองนี่ล่ะคุณแม่จะไปฉีดอันต้นทุเรียนปวกมันกินเจียวยาไปใส่หากต้นทุเรียนตามไปเบิ่งอีกเทื่อที่พี่น้อง อ่ะใส่น้ำลงไปพี่น้องน้ำบ่อนี่ล่ะ ไป อ่ะแค่นี้พอ ต้นทุเรียนต้น คุณแม่จะเอามา สู่ปวก ปวกพี่น้อง ตายบ่บุ พี่น้องใจเป็นยังไงเนาะจะสิต้นทุเรียนตายหรือปวกตายบ่ฮู้ละ อืม มีแต่อีแม่ปวก ออกไป จักตัวใดสิตายกันแล้วพี่น้องเลยเบิ่งน้ำกันจักอีหยังสิตาย ทุเรียนสิตายหัวปวกจะตายเลยพี่น้องเลย เอา นี่ต้นหนึ่ง หาสิบหาสิบคือกัน